ยุทธจักรกว้างใหญ่มีเรื่องราวมากมาย และนี่คือหนึ่งในนั้น มังกรหยกตำนานเจ้ากาแฟ ในยุทธจักรไม่มีใครไม่รู้จัก เอี้ยคมหนึ่งในผู้คุมกฎของสำนักเดมโกะเจ้าของวิชาฝ่ามืออสุนี เอี้ยคมมีบุตรชายชื่อเอี้ยกานต์หรือที่เพื่อนฝูงเรียกกันติดปากว่าไอเอี้ยกานต์ เอี้ยคมคาดหวังให้เอี้ยกานต์ได้สืบทอดตำแหน่งของตนในสำนัก จึงเคี่ยวเข็นฝึกวิชาฝ่ามือให้เอี้ยกานต์ แต่เอี้ยกานต์กลับหลงไหลในเสียงดนตรีไม่ตั้งใจฝึกวิชา วรยุทธ์จึงไม่ก้าวหน้า หลายปีผ่านมา เอี้ยกาเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญที่ชื่อเสียงเลื่องลือในเรื่องความเสเพลและนารี เอี้ยคมทนไม่ไหวจึงสั่งเอี้ยกาไปฝึกวิชาดัชนี จี พี เอส กับหลานชายชื่อกอล์ฟเจ๋งที่สำนักแมปพอยต์ เอี้ยกานฝึกวิชาฝ่ามือได้ไม่นานก็เกิดอาการเบื่อ จึงหลบหนีจากสำนักไปอยู่ที่เขาบูรพา ที่นั่นเอี้ยกานได้พบกับจอมยุทธหญิงนามเสี่ยวรุ่งทิพย์ เสี่ยวรุ่งทิพย์ถนัดอาวุธกระบี่และสำเร็จเคล็ดวิชากระบี่บัญชีสำนักงานขั้นที่สามเมื่อเอี้ยกานต์ได้ชมเพลงกระบี่ของเสี่ยวรุ่งทิพย์ก็หลงรักแต่ด้วยวรยุทธ์ที่ด้อยกว่าเอี้ยกานต์จึงขอเรียนเพลงกระบี่กับเสี่ยวรุ่งทิพย์ เสี่ยวรุ่งทิพย์ประทับใจในตัวเอี้ยกานต์แต่ในขณะเดียวกันก็กังวลในความเสเพลของเอี้ยกานต์ด้วย เอี้ยกานต์จึงลงจากเขาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ลงเขาไปได้ไม่นานเอี้ยกานต์ก็สามารถคิดค้นเพลงกระบี่ของตัวเองได้สำเร็จในชื่อกระบี่มานะกาแฟสิบแปดแก้ว เพลงกระบี่มานะกาแฟเป็นวิชาที่ทั้งนุ่มนวลและเข้มข้นเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันในแต่ละแก้ว เอี้ยกานต์ร่วมกับเสี่ยวรุ่งทิพย์เปิดสำนักมานะกาแฟของตัวเอง แม้จะมีอุปสรรคมากมาย แต่พวกเขาก็ฝ่าฟันจนทั้งสองตระกูลยอมรับ และในวันนี้ยุทธจักรก็ได้มีงานใหญ่อีกครั้ง งานที่ชาวยุทธทั้งหลายมาร่วมเป็นสักขีพยานแห่งความรัก ขอให้ชาวยุทธทุกท่านปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวทั้งสองคน ณ บัดนี้